ถึงก่อน
นี่คือสิ่งที่น่าห่วงใย
ค่ะ
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยยังแค่ขวบปีแรกนะ
ค่ะยัง
ในส่วนอื่นๆยังไม่ไม่ถึงนะต้องไปต่อช่วงที่สอง
ยังไม่ได้แตะ
ในที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นหัวข้อที่เวียนกันไป
ค่ะ
โดยที่มีผู้รู้จริงมาบันทึกเป็นลายเส้นเอาไว้ให้อ่านกันง่ายๆด้วยภาษาง่ายๆ
ค่ะ
เนาะทีนี้ จะต่อในช่วงที่สองของรายการและโตขึ้นมาหน่อยแล้วกันช่วงที่สองของรายการเราก็มี เรื่องราวที่จะทำให้พ่อแม่ในกลุ่มเด็กวัยสองปีสามปีจนถึงเก้าปีเนี่ย มีเครื่องมือมีช่องทางและมีแนวทางในการใช้ชีวิตกับลูกได้อย่างมีคุณภาพที่สำคัญที่สุดใครพูดคุยกับปองพูดคุยกับคุณโนสวงมนศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่งวันนี้เราแจกคู่เพราะว่าโดยแท้แล้วเนี่ยคุณสวงมนเนี่ยเขาเป็นบก.ฟรีทีฟรีฟรี magazine
ค่ะ
อีกเล่มหนึ่งก็คือ Mother and Care Family เขาหาได้ที่ไหนอะโนแถวเนี้ย
คือแจกตาม
ร้านขายยาทั่วไปหรือว่าแถวไหน
<laughs> พี่ตามตามสุดแท้แต่นะคะ ใครใกล้ร้านกาแฟ ใครใกล้ร้านร้านหนังสือนะคะก็เยอะมากเลยค่ะพี่
เหรอ
มันบรรยายไม่หมดเลยเป็น สี่ร้อย กว่าแห่งที่เราวาง
อ๋อดีมาก
ช่องทางในการแจก
วันนี้ถ้าใครพูดคุยกับปองกับคุณสวงมนนะครับศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่งในช่วงที่สองของรายการคุณโนนำมาฝากทั้ง Mother and Care
พี่คะ มีตังก็ซื้อไม่ได้นะเล่มนี้
โอ้โหถูกเพราะก็แจกฟรี
<laughs> ค่ะ
เพราะก็แจกฟรีที่สำคัญได้สองเล่ม Mother and Care and Mother and Care อ่ะ Mother and Care และ Mother and Care Family สองเล่มมานะครับจะส่งให้ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่งพบกันช่วงที่สองของรายการครับ
การได้เกิดเป็นมนุษย์ ถือเป็นโอกาสพิเศษของชีวิตทีเดียวนะคะ ศักยภาพของมนุษย์ที่จะต้องไปให้ถึงก็คือการใช้โอกาสแห่งการเกิดนี้ เป็นการเกิดที่ไม่เกิดอีกแห่งทุกข์ค่ะ เราต้องท้าทายตัวเราเองนะคะ ที่จะมีชีวิตที่ใช้โอกาสในการได้เกิดของเราทำหน้าที่ทุกหน้าที่ในทุกการกระทำทุกคำพูดและทุกความคิดของเราจะต้องมีความไม่ประมาทอยู่ในทุกๆขั้นตอนของชีวิตทีเดียวค่ะ ถ้าคุณมีความสุขที่จะใช้ชีวิตอย่างนี้ อย่างคนที่รู้ว่าศักยภาพสูงสุดของเราที่จะไปถึงคือการฝึกฝนตัวเอง รู้จักการใช้ชีวิตที่ฝึกปฏิบัติทั้งกายภาวนา ศีลภาวนา จิตตภาวนา และปัญญาภาวนา คือการดูแลร่างกายของเราให้ถูกต้องในทุกขั้นตอน ดูแลความเป็นปกติของการใช้ชีวิตประจำวันของเรา รักษาใจของเราให้ดำรงอยู่ซึ่งความมั่นคงของสมาธิ แล้วก็ภาวนาให้มากทำให้มากในฝ่ายของปัญญานะคะ เราจะมีชีวิตที่รู้ว่าการเกิดของเราทำให้โลกใบนี้ผาสุกและงดงามได้ ขอให้คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตในโอกาสแห่งการเกิดของคุณ และใช้การเกิดนี้เป็นการเกิดที่ไม่เกิดอีกแห่งทุกข์นะคะ
พบกันช่วงที่สองของรายการครอบครัวตัวหนังสือ ซึ่งท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมพูดคุยกับปองและคุณสวงมนต์ได้ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่ง แล้วก็รับส่งเล่มนี้นะครับ แล้วปองส่งให้ Mother and Care แล้วก็ Mother and Care Family ปองกำลังอ่านอย่างนี้ ใน Mother and Care นะ ไม่ใช่เป็นคนกันเอง แล้วชอบ แต่ปองชอบจริงๆ ปองนี่เป็นคนที่อ่านหนังสือสำหรับเด็กนะครับ เพราะต้องทำงานกับเด็กและครอบครัว และที่สำคัญก็คือว่า ไม่ใช่ง่ายๆกับการที่จะไปเขียนให้กับหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่ง เพราะต้องคัดกรอง ต้องบอกว่าก็ทำงานมานาน การที่จะมีชื่อเราไปลงตรงไหนเนี่ยก็ต้องกลั่นกรอง ก็โชคดีที่มาเจอ Mother and Care นะครับ บอกกำลังอ่านสิ่งหนึ่งที่ชอบมากก็คือมีอย่างเช่น สิบสอง เทคนิคเสริมความฉลาดเจ้าตัวน้อย อันนี้ how to ทั้งนั้นเลย ว่าจะทำอย่างไรที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งฉลาด เช่น ข้อที่หนึ่ง เลี้ยงลูกด้วยความรักความอบอุ่น สอง หมั่นพูดคุย สาม พัฒนาสมองด้วยนิทาน สี่ สมาธิก็สำคัญ ห้า ดนตรีคลาสสิก หก จัดสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสมอง แปด จัดกิจวัตรประจำวันที่แน่นอน เก้า ปกป้องลูกน้อยจากอารมณ์เครียดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็น how to อันนี้เป็นแค่หัวข้อนะครับ แล้วก็รายละเอียดแล้วก็ขั้นตอนในการทำง่ายๆ เพราะย่อยเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายกับ Mother and Care เมื่อกี้เราคุยค้างกันถึงเด็ก ช่วงปีที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วในในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีปีที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อย่างไรบ้าง
พพยายามแบ่งตามช่วงช่วงช่วงชั้นตามวิชาการ นะคะก็คือตอนตั้งครรภ์ตอนศูนย์ถึงหนึ่งแล้วก็หนึ่งถึงสามนะคะตามช่วงวัยแล้วก็สามถึงหกแล้วก็ไปหกถึงเก้าค่ะพี่ นะมันเนื้อหาก็จะพยายามเน้นตามอย่างหนึ่งถึงสามเนี่ยก็ต้องมาดูแลเรื่อง นะเน้นหน่อยเพราะว่าเด็กเริ่มเคลื่อนไหวร่างกายตัวเองแล้วนะคะ
ที่สำคัญที่สุดนะ ตอบคำถามความต้องการของคนสมัยนี้มาก เพราะมีหมอดูด้วย <laughs> ก็ ตลกมากเพราะว่าตอนแรกพลาดไม่ได้
พลาดไม่ได้ใช่ไหม
เพราะว่าบ้านเรานี่โหราศาสตร์และไสยศาสตร์เนี่ยนำล้วนๆ ก็จะมีเรื่องของการดูชื่อเด็กเนาะ
ดูชื่อเด็กค่ะ
ว่าชื่อเด็กเนี่ยที่สำคัญที่สุดเนี่ยมีตัวไหนที่เป็นมงคล และการจะตั้งชื่อเด็กที่เกิดแต่ละวันเป็นยังไงเขามีทุกทุก ทุกทุกเล่มเนาะ
ทุกเล่มค่ะทุกเดือน
จ้ะสายแรกสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีครับจากไหนเอ่ย
เออจากจากคุณคุณศรีเมธานีธรค่ะ
จ้าอยากคุยอะไรกับคุณนูอยากคุยอะไรกับปองเชิญครับ
อ๋อ อ๋ออยากคุยคืออยากคุยว่ารายการนี้ดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณที่สุดในโลก
ดีมากเลยคือคือเป็นรายการที่แบบว่าดิฉันเคยผ่านตรงนี้มาเนี่ยแล้วก็ได้ผลตามที่คุณปองอ่ะได้อธิบายนะคะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับเป็นแม่เป็นย่าหรือเป็นยายครับ
เป็นคุณแม่ค่ะเป็นคุณแม่ที่มีลูกเป็นนักเรียนทุนหนึ่งสองคนเลยค่ะ
โอ้ยเหรอตายเก่งฉลาดชาติ
เก่งมากเลย ค่ะ
เก่งค่ะก็เนี่ยดูรายการนี้ถูกใจนะคะถูกใจจริงๆแล้วก็เป็นสเปคที่คุณแม่เนี่ยเลี้ยงมาเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนลูกอายุคนโตสามสิบสามนะคะคนเล็กสามสิบเอ็ดอยู่อเมริกาเรียนปริญญาเอกด็อกเตอร์ทุนกศนะคะ
เจริญ แม่ ครับ โอ้โห
คนโตก็เป็นด็อกเตอร์อยู่ลำปางนะคะเนี่ยเหมือนอย่างนี้เจ๊เลยต้องเลยต้องขอโทรโทรตั้งแต่ใช้มือถือนึกเอ๊ะโทรก็ไม่ค่อยเป็นนะแล้วใช้มือถือแบบจะสนับสนุนรายการนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณที่สุดในโลกเลย
ค่ะ
และยังไงก็ตามเกี้ยวออกอากาศเลยแม่อย่าลืมแนะนำลูกแม่ให้รู้จักปองนะเพื่อที่จะได้มาจับมือกันทำงานดีๆให้กับสังคมไทย
ใช่แล้วทีนี้มีมีมีตอนเนี้ยมีเหลนเหลนนี่คือลูกของพี่สาวหลานนะคะเป็นลูกของพี่สาวเนี่ยแล้วก็ดูว่ารายการหนังสือนี่โอ้หนังสือนี่คงจะต้องดีเพราะสมัยคุณแม่คุณแม่ซื้อหนังสือแม่และเด็กค่ะ
เนาะ จ้า อ๋อ
สมัยที่คุณแม่เป็นสีเลี้ยงลูกนะคะซื้อหนังสือแม่และเด็กแล้วพอมาเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนี่คุณคุณคุณแม่ก็ดูแล้วไม่ก็ยังไม่ยังไม่คุ้นนะคะเพราะว่าแบบว่านานๆเปิดมามาเจอทีหนึ่งค่ะแต่วันนี้แบบถูกใจมากที่พูดเนี่ยตรงสเป๊ะเป๊ะเลยตามที่ตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์มาจนกระทั่งให้นมลูกจนกระทั่งมาเลี้ยงดูอย่างนี้ค่ะคือคือก็ไม่ทราบว่าลูกของคุณพี่ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นยังไงนะแต่เท่าที่ฟังแล้วน่าจะดีอะค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ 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 อุ้ยดีมากลูกเขาเนี่ยดีมาก
ใช่ไหมคะ นั่นสิคะ
แล้วก็ที่สำคัญคือลูกชายเขาสองคนนะครับแม่นี่พูดออกอากาศเลยชื่นชมออกอากาศเขาเป็นเด็กที่รักดีและที่สำคัญนะปีที่แล้วเนี่ยปีนี้เนาะเขามาขอแม่ขอพ่ออยากบวช
เนี่ย ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี่อายุสิบปีกว่าๆนะ
อ๋อ
นะครับแม่ขอบคุณนะครับเดี๋ยวปองส่ง Mother and Care นิตยสารสำหรับพ่อแม่ยุคใหม่ที่จะเป็นทางเลือกของสังคม
เนี่ยอยากจะได้หนังสือค่ะก็อยากจะได้หนังสือมากเลยเพื่อที่จะเอาเก็บไว้ดูเลยเพราะว่าเออเออมีค่ะมีจำหน่ายใช่ไหมคะ
มีจำหน่ายครับตามแผงหนังสือทุกเดือนนะออกทุกๆต้นเดือน
ออกทุกเดือนค่ะ
เหรอคะนาน
แล้วแม่ก็ได้เจอปองในนี้แหละเพราะปองเขียนลงทุกฉบับ
เหรอคะ
เล่มหน้าปองแอบกระซิบเลยเล่มหน้ามีเรื่องคำกรสอนศีลที่จะใช้คำกรเนี่ยสอนศีลห้าให้กับเด็กๆนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ต้องบอกคุณแม่ด้วยนะคะ
ครับ
บอกว่าหน้าพี่ปองนี่จำได้แม่นนะคะ หน้าหนึ่งร้อยแปดแล้วก็หนึ่งร้อยเก้า
หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้าเพราะว่าโฉลกเลขปองหนึ่งศูนย์แปด
นี่ พี่ พี่ผู้หญิงนี่ยังจำชื่อไม่ได้นะแต่จำชื่อพี่พองได้
ค่ะ
เนี่ย
คุณโนแม่ชื่อคุณโนสวงมนสิทธิ
โนค่ะ
อ่า
สมาน
แต่จำนามสกุลแม่สิทธิสมานคือเป็นทักหน้าตอนแรกเราฟังก็นึกว่าน่าจะเป็นภรรยาของเอ่อสว
คำนูน
นะฮะ แล้วพอเราเปิดไปช่องสามสิบเอ็ดอ้าวสวออกรายการอยู่จริงๆด้วย โอ้โหโป๊ะเจ๊เลย
ก็ครอบครัวนี้เขาเขาแบ่งกันดัง
นี่คือคือเมื่อกี้เรากดดูนะฮะ เรากดดูก็โอ้ใช่นี่นะควรจะเป็นภรรยาเพราะว่ามันกับมันคุณสิทธิสมานเราก็คุ้นใช่ไหมเราก็ลองเปิดช่องสามสิบเอ็ดโอ้ออกรายการอยู่พอดีเป๊ะเลย
ครับขอบคุณนะครับแล้วปองส่งหนังสือไปให้จากคุณโน Mother and Care Family
แล้ว ทราบแล้วว่าคุณแม่หลังคุณแม่เป็นสีเนี่ยเขาบ้านเลขที่อยู่ที่ไหนอะคะ
ใครนะครับ
คุณแม่เพ็ญศรีเนี่ยบ้านเลขที่อยู่ที่ไหนจะส่งหนังสือมาให้นะคะ
อ๋อเดี๋ยวเด็กๆเขาจะโทรไปถามคุณแม่นะครับ
อ๋อเหรอคะเอาเบอร์นี้เลยใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
แหมขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะแล้วออกราย
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะแล้วรายการนี้ออกทุกอาทิตย์จะเป็นเกี่ยวกับ
ทุกวันเสาร์ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมง ถ้าเกิดว่าพลาดนะเข้าไปที่ YouTube พิมพ์คำว่าครอบครัวตัวหนังสือก็จะดูย้อนหลังได้ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนของคุณหญิงกัสมาเนาะที่ขึ้น YouTube แล้วขอบคุณมากเป็นกำลังใจให้เราเป็นคนที่หลงละเลงกับคำชมแต่จริงๆแล้วชูใจนะครับของคนทำงานก็รู้สึกดีใจที่ทำออกมาแล้ว
ค่ะ <laughs> ค่ะ มันเป็นกำลังใจนะคะ ที่เวลาคุณคุณแม่คุณแม่ท่านนี้เนี่ยพูดให้ฟังเนี่ยมันย้อนพี่ปองลองคิดภาพว่าฟังจากเสียงแล้วเนี่ย
คนชอบ
พอบอกว่าลูกจบด็อกเตอร์นี่ก็ต้องคาดการณ์ว่าลูกอายุยี่สิบกว่าแล้วถ้าลองย้อนไปสมัยตั้งครรภ์แล้วคุณแม่ท่านนี้ดูแลลูกนี่ต้องถือว่าไม่ธรรมดามาก
เจ๋งต้องบอกว่าต้องดูแลดีมากเพราะว่าลูกเนี่ยจบด็อกเตอร์คนแล้วและตอนนี้กำลังจะจบด็อกเตอร์อีกคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
จากต่อ Mother and Care ในกลุ่มเด็กเนี่ย มีความหลากหลายเรื่องของเนื้อหาที่เปลี่ยนไปอย่างน่าสนใจ ไฮไลท์ที่สุดของ Mother and Care เนี่ยแก่นของมันเนี่ยอยากจะบอกอะไรของพ่อแม่ที่ดูแลเด็ก ก้าวกระโดดเลยนะจากเด็กไปเป็นวัยรุ่นตอนต้นอย่างเนี้ยมันมีข้อต่ออะไรที่ทำให้เนียนในหนังสือเล่มนี้
ค่ะ คือคือพยายามจะเน้นไปที่ที่ตัวพ่อแม่นะคะว่าให้พ่อแม่เนี่ยคือต้องเข้าใจพัฒนาการตามวัยของลูกพอเข้าใจเข้าใจอย่างเดียวไม่ได้เข้าใจแล้วเนี่ย ต้องมีความฉลาดที่จะมีเทคนิคเคล็ดลับในการจัดการลูกของเราแต่ละคนเพราะว่าพี่ปองทราบกันดีเนาะแม้กระทั่งคุณผู้ชมเองเนี่ยเป็นคุณพ่อแม่ถ้ามีลูกสองคนนะคนสองคนลูกเรายังไม่เหมือนกันเลย
ครับ โอ้ถูกต้องถูกต้อง
นะคะพื้นนิสัยของเด็กแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีวิธีในการจัดการเพราะว่าเชื่อว่าพ่อแม่ส่วนใหญ่เนี่ยทำงานพอทำงานแล้วไม่มีเวลาเนี่ยแต่ว่าเราพยายามจะย่อยให้เรื่องราวในการจัดการมีเด็กทั้งเด็กเลี้ยงง่ายเด็กเลี้ยงยากเด็กขี้โมโหนะเพราะฉะนั้นพยายามจะตอบสนองว่าจะปรับพฤติกรรมอย่างไรในเด็กแต่ละคนพ่อแม่ควรจะต้อง
ครับ
มี มีมีอะไรล่ะต้องมีมีเดี๋ยวจะใช้คำว่ามีกลืนเนาะ <laughs> มี
<laughs>
มีเทคนิคอ่ะให้รู้เท่าทันโดยที่แบบเนียนๆอ่ะ
ใช่ ใจอย่างเดียวไม่ได้เนาะต้องรู้ด้วย
บางคนก็ออกคำสั่งอย่างเดียวไงคะพี่เวลาลูกลูกมีปัญหา
ถูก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  เออเออเออ
นะคะแต่ว่าเราพยายามจะบอกว่าการการวิธีในวิธีเดียวกันนะคะในการจะปรับพฤติกรรมลูกเนี่ย นะคะในเด็กคนนี้เนี่ย นะ ใช้วิธีเป้าหมายเหมือนกันแต่ไม่จำเป็นต้องใช้วิธีการ
ซึ่งอาจจะเป็นไปไม่ได้เลย
ค่ะ
กับเด็กสองคนที่มีปัญหาเหมือนกันเพราะบุคลิกของเด็กและทุนของชีวิตเด็กนี่ไม่เท่ากัน
ค่ะ
มันต้องมีความหลากหลายที่สำคัญในนิตยสาร Mother and Care เนี่ยก็มีเรื่ององค์ความรู้นะครับที่จะเตรียมพร้อมแล้วก็ดูแลลูกได้เองบางครั้งอาจจะไม่ต้องถึงมือหมอเพราะว่าปอง
ค่ะ
เป็นความเชื่ออย่างนี้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยพ่อแม่ยุคใหม่ละเลยบทบาทของพ่อแม่แล้วโบยให้พ่อแม่เนี่ย โบยให้กับหมอและครูให้เป็นพ่อแม่คนที่สองมากเกินไป
อืม
เช่นการดูแลเด็กเบื้องต้นในการบริบาลเมื่อเด็กไม่สบายเนี่ยบางอย่างเนี่ยพ่อแม่ดูแลได้เอง
ค่ะ
การดูแลลูกเองอย่างคนมีความรู้เนี่ยจะทำให้ความสัมพันธ์ก่อร่างสร้างรักเนี่ยได้อย่างดี หรือพอการเรียนรู้เนี่ยพ่อแม่คือครูคนแรกนอกจากพ่อแม่จะเป็นหมอคนแรกแล้วพ่อแม่ยังเป็นครูคนแรกที่ควรจะต้องรับบทบาทของพ่อแม่ในการอบรมบ่มสอน พ่อแม่ส่วนใหญ่จะผลัก
บางที จะผลัก จริงค่ะพี่แล้วอย่างที่พี่ยกตัวอย่างเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยคือโนว่าในในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งแม้กระทั่งรุ่นคุณพ่อคุณแม่เรานะบางทีลูกป่วยไข้ไม่สบายเนี่ย เราก็ยังมีคือมีวิธีการในการรักษาแบบภูมิปัญญาชาวบ้านอ่ะพ่อแม่เราก็จะมีวิธีการจัดการว่าถ้าเป็นไข้นะคะหรือว่าถ้าเป็นหวัดเราก็จะใช้หัวหอมบ้างอะไรบ้าง
อ่า อ่าซึ่งแสนเหม็น
แต่ว่า เนี่ย <laughs> ซึ่งแสนเหม็น
<laughs>
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยลูกไม่สบายทีเนี่ยเราพาไปหาหมอหมดเลยหรือแม้กระทั่งการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเวลาลูกประสบอุบัติเหตุเนี่ยบางทีคือความรักลูกเนาะอะไรนิดอะไรหน่อยเราส่งหาหมออย่างเดียวทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยคนเป็นพ่อแม่เนี่ยคือ
ใช่
คนแรกเลยที่จะจัดการกับลูก
ครับสวัสดีครับสายที่สอง
สวัสดีครับพี่ปองครับ
ครับ
ผมบุญรอดลิ้มใช้ครับ
คุณบุญรอดของด่านหายไปหลายสัปดาห์เลยยังบ่นคิดถึงกันอยู่ว่าไงครับ
อ๋อไม่ได้ไม่ใช่ ฟังอยู่แต่ผมไม่ได้โทรแต่ผมจะบอกคุณสมปองว่าผมก็ไม่ได้หนังสือที่คุณบอกว่าอะไรพระเจ้าอยู่หัวอะไรอ่ะรักพระเจ้าอยู่หัวผมก็ไม่เห็นได้เลยตั้งสองสามอาทิตย์แล้ว
อ๋อเหรองั้นอาจเกิดความผิดพลาดเดี๋ยวบางส่งให้เดี๋ยวนี้เลยนะครับเดี๋ยววันสัปดาห์นี้ส่งให้คุณบุญรอด
ใช่ผมไม่ได้นะแต่ว่า แต่วันนี้ผมจะถามว่าอย่างที่คุณโจบอกว่าเอ่อต้องให้เลี้ยงนมครอบครัวแม่แต่ว่ามันมันมีข้อแม้ว่ากรณีที่แบบบางคนเนี่ยฐานะค่อนข้างจะไม่ไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยเรื่องอาหารการกินกับคุณพ่อแม่เนี่ยก็คือมันจะไม่ไม่สมบูรณ์ใช่ไหมคุณคุณตองครับ
ครับ ครับ
ทีเนี้ย ตรงเนี้ยเราจะมีวิธียังไงคิดว่าการทานนมแม่ตรงเนี้ยมันจะได้คุณค่า สมบูรณ์ไหมถ้าเกิดถ้าพ่อแม่เกิดปัญหาที่เป็นลักษณะเหมือนครอบครัวมีปัญหาอย่างเงี้ย
ครับ
คือไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยเราจะมีอะไรวิธีชดเชยหรือว่าจะช่วยเหลือเขาได้ให้ว่าจริงๆอ่ะคนน่ะอยากให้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 ลูกกินนมแม่ทั้งนั้นนะคุณสมปองแต่ว่า
จริงๆแล้ว ครับ ครับ
บางทีด้วยความขัดสนอะไรบางอย่างอ่ะการสมบูรณ์ของการกินเนี่ยมันก็น้อยสารอาหารที่เราได้จะให้ทารกเนี่ยมันจะสมบูรณ์ไหมครับ
ครับอย่างนี้
แล้วมันจะมีวิธีแบบช่วยเหลือยังไงให้เขาแบบ ในคนประเภทอย่างเงี้ย ให้ลักษณะว่าเขา มีความตั้งใจที่ให้กินนมแม่แล้วช่วยเขาทางทางอ้อมเป็นลักษณะแบบไหนที่จะให้เขาสมบูรณ์แทนกับนมแม่ได้อีกนะครับ
ครับต้องบอกว่าอย่างนี้นมแม่นี่ดีที่หนึ่ง นมแม่นะครับถึงแม้ว่าสารอาหารที่แม่กินเนี่ยอาจจะประโยชน์ไม่สูงสุดแต่ระบบการกลั่นกรองและการปรับ ก็จะมีประโยชน์สำหรับลูกอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแม่ต้องมีภาระในกลุ่มพ่อแม่ที่อาจจะต้องทำมาหากิน แต่ว่าอย่างน้อย หก เดือนเนี่ยเขาบีบนมเอาไว้แล้วก็แช่ตู้เย็น แล้วก็ใช้ระบบของการอุ่นเนี่ยได้นะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าพอหลุดจากนมแม่แล้วเนี่ยอาหารเสริมที่ดีที่สุดเนี่ยต้องย้อนกลับไปคนสมัยโบราณเนี่ยเขามีฟักทองบด
อ่า
กับข้าวเขามีไข่แดงบดกับข้าวเขามี หลายๆอย่างเนาะที่ที่สามารถที่จะเอามาเป็นอาหารเสริมได้ที่สำคัญที่สุดก็คือกล้วยครูดที่เป็นอาหารเสริมชั้นหนึ่งของคนไทยนะครับ
ค่ะ เป็นอาหาร อย่างนี้ด้วยค่ะพี่ปองคุณบุญรอดคะคือคือลองลองคิดภาพตามคือคนเป็นแม่เนี่ยยังไงเราก็อยากให้นมลูกพอเราอยากให้นมลูกแล้วใช่ไหมคะ
แต่ ครับผม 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 ครับผม
ลองคิดภาพตามนะคะว่าถ้าเราไม่ให้เราไม่ให้นมแม่แล้วเราบอกว่าเราไม่มีเวลาเราอยากจะให้
ผมว่าเป็น ผมเป็นผู้ชายอาจารย์
ค่ะ
เอาไปเอาฝากกระซิบกับภรรยา
เราจะให้ ฝากอ่าฝากกระซิบ
ผมผมเป็นผู้ชายแต่ผมมีความสนใจเรื่องครอบครัวพวกนี้
ค่ะ
ดีมาก
ครับผม
คือเราอยากจะเราอยากจะให้
ครับ
นะคะแต่ว่าพอเราก็อาจจะคิดว่าสารอาหารมันจะไม่เพียงพอถ้าเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะถ้าเกิดแหมถ้ามีปัญหาเรื่องฐานะทางการเงินเดี๋ยวลูกจะได้สารอาหารไม่เต็มที่แต่อย่าลืมว่ายังไงเราก็ต้องซื้ออย่างอื่นให้ลูกกินนะเช่นไปซื้อนมอย่างอื่นเนาะนมวัว
ครับ
ใช
บ้างอะไรบ้างเนี่ยลองเปลี่ยนวิธีคิดนะคะว่าเราไม่ซื้อนมพวกนั้นแล้วเราตั้งมั่นว่าเราจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่แล้วเอาเงินที่เราจะใช้เนี่ย
่ ก็มา ดูแลแม่
ไปดูแลตัวเองกิน
ครับ
เออ
อาหารที่ดีอาหารที่ดีไม่ใช่อาหารที่แพงค่ะอาหารที่ดีคืออาหารที่มันมีคุณค่าโภชนาการครบทั้งห้าหมู่
เออเออเออ
นะคะ
นะ
เข้าใจครับคุณคุณหมอครับแต่ทีนี้แบบว่าการการกินอาหารเสริมเนี่ยมันจะมีอายุการของของเด็กถูกไหมคุณหมอเพราะว่า
ครับ
เด็กแต่ละช่วงเนี่ยมัน